เบิร์ดเทคนิคเป็นพระเอก เอ็ม วี สีหน้าแววตาถ่ายทอดออกมากทำคนดูร้องไห้ เศร้ามาก เบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่ม แตงโมนิดาโผล่เล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี สีหน้าแววตาถ่ายทอดออกมาทำคนดูอินจนร้องไห้ตาม เรียกได้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจและยังคงพูดอยู่เสมอ สำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาว แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์โดยเธอนั้นเสียชีวิตไปได้หนึ่งปีกว่าๆแล้ว และถึงแม้ว่าทางด้านแตงโมนิดาจากไปได้หนึ่งปีกว่าๆแล้ว แต่ทางด้านเพื่อนๆและแฟนคลับก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมรวมถึงทางด้านเบิร์ดเทคนิคแฟนแตงโมนิดาที่มักจะออกมาโพสต์ถึงแฟนสาวอยู่บ่อยๆด้านแฟนๆก็ไปให้กำลังกันเพียบล่าสุดต้องบอกเลยว่าเบิร์ดเทคนิคขึ้นแท่นเป็นพระเอก เอ็ม วี เพลง Yesterday ของศิลปินเป้วงไม้ที่ได้ออกมาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตจริงของเบิร์ดเทคนิคกับการจากลาอย่างที่ไม่มีวันหวนกลับของคนที่เรารัก แตงโมนิดาซึ่งใน เอ็ม วี ต้องบอกเลยว่าเบิร์ดเทคนิคถ่ายทอดสีหน้าแววตาออกมาจนทำเอาคนดูร้องไห้ตามกันเลยทีเดียว โดยชาวเน็ตที่ได้เข้ามาดู เอ็ม วี ดังกล่าวถึงกับเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าใครไหวไปก่อนเลย ฉันร้องไห้หนักมากตอนโมเสียแรกแรกก็ร้องทุกวันที่เห็นข่าวกลับมาตอนนี้ดู เอ็ม วี แล้วพระเอกเป็นเบิร์ดไม่ต้องสื่อสารอะไรเลยแค่เริ่มเพลงน้ำตาไหลพรากพรากสู้สู้นะเบิร์ดร้องไห้หนักมากส่งกำลังใจให้พี่เบิร์ดสู้ต่อ